และช่วงโอกาสต่อจากนี้นะครับผม พบกับกรีนไบโอ ผมสวยดูแพงในราคาเบาๆมีให้เลือกค่าสูตรค่าสี ทาให้หล่อการันตียอดขาย200 ล้านซอง พี่น้องเอ๋ยขอยกมือได้กราบก้มเคารพพระครูผู้สอนสั่ง ทั้งผู้นำดอกอยู่ใต้สิขอไหว้ออกตอกยอดงู
โอมพุทโธอ โอมธัมมะอ โอมสังฆอ อ้ออะอ้อ อ้อน้อยอ้อใหญ่ อ้อดวงขอบเขา30พญาอ มาซอยเว้าซอยจา นะมะพะวะ โมกรุณา พุทธาท่า ท่ายินดี ณเอ็นดู ณเมตตา ณจงบังเกิด กับลูกกับหลาน กับบริวารสาวน้อยลำเพลินโชว์ด้วยเถิด พนมมือมาตั้ง วางอกซ้าย
นั่งเลยค่ะพี่นั่ง
และอกขวา
ขนลุกเลยค่ะพี่น้อง ขนลุกค่ะ
พระแผ่ พุทธบูชา พระพุทธนำพา ปัญญาความรู้ พระธรรม นำคำสอน สัจจบท แห่งความจริง ประสงค์แห่งความดีจริง
สวยสวยมาก
หายใจ
ว้าวอลังการ อลังการมาก
แม่ทำตา
อลังการมากค่ะ FC
หายใจ แม่ทำตา
ขนลุกเลยค่ะพี่น้อง สาธุสาธุ โอ้ สวยมาก
ดอกไม้ธูปเทียนทูปแป้งปองเทวาแวนวี
เออ
ตั้งโอ
น้ำหวานใช่ไหมคะ
ไทย
สวยด้วยวันนี้ สวยมากค่ะวันนี้
เวทีอย่าพากันลืมกันลง
โอ้สวยสวยโอ้ย
มีใบสีตกแต่งพร้อมคำหากผู้เจ้าดอกไม้และธูปเทียน ยอใส่พานหอบ่ายรวมคุณค่ารักษารัตนตรัยทั้งฟ้าพ่อผู้บา บึงแยงเจ้า ขอดวงแก้วบารมีผู้มีน้องวิชามาปกปักรักษาผู้ข้าสิผู้นี้ สถิตอยู่สันฟ้าวิมานอยู่หนใดมาพบเขาเมียไทยให้อยู่เย็นนอเป็นสุข คำสับแห่งอย่างกาย เข้ามาหอยผมลุกขึ้นสู่บันไดให้อายเกียรติอายนี้ โอ้ อามันทั้งหลายโหดดีบ่ดียามเห็นหน้าผู้ข้านี่ให้แล่นลีไปหา ถอย ลาถอย มาลาย ไป
แดนวันนี้เหรอ โอ้สวย สวยจริง หวานด้วยนะ
ก่อนขึ้นเวที อย่าพากัน